สวัสดีครับผมพบกับผมเปิ้ลนะครับ Forex ฝึกเทรดนะครับ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องเส้น Trend line นะครับผม Trend line ก็คือ เป็นเส้นเส้นหนึ่งนะครับ ที่เรา นำมาวิเคราะห์นะครับผมเพื่อหาแนวโน้มนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ดูเรื่องเทรนนะครับ หรือว่าเอาไว้ดูจุดกลับตัวนะครับผมหรือว่าใช้เป็นแนวรับแนวต้านก็ได้นะครับผม แล้วก็ บางคนจะชอบ ใช้ เส้น Trend line นะครับ มาตี แล้วก็เป็นเครื่องมือในการเข้าเทรดเลยก็มีนะครับผมหรือบางคนเรียกว่าเทรดกราฟเปล่านะครับ ซึ่งก็เป็นยอดนิยมเหมือนกันนะครับผม โอเควันนี้เราจะ มาพูดถึงเรื่องการตีเส้น Trend line นะครับ หลักการของมันก็คือ มันจะตีจาก สมมุติว่าเป็น uptrend นะครับก็จะตีจาก จุด ต่ำสุดนะครับ ยอด จุดต่ำสุดจุดที่1ไปหาจุดที่2นะครับอย่างน้อย2จุดนะครับ สมมติว่า เทรนขาลง downtrend นะครับก็จะตีจากจุดยอดจุดที่1แล้วก็ไปหาจุดที่2ที่ต่ำลงนะครับผมอย่างน้อย2จุดเหมือนกันนะครับผม อย่างน้อย2ยอดนะครับผมแล้วก็การตี Trend line ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับแล้วแต่มุมมองนะครับผมแล้วแต่เทรดเดอร์แต่ละท่านนะครับอยู่ที่การฝึกฝนนะครับผมโอเคเราไปดูตัวอย่างกันครับ สมมุตินะครับผม ตอนนี้กราฟราคาเป็นอย่างนี้นะครับ เราก็จะตีจาก จุดที่1ไปหาจุดที่2นะครับอย่างน้อย2จุดนะครับสมมติว่าอันนี้เป็นจุดที่1นะครับอันนี้จุดที่2นะครับ เราก็จะตี ขึ้นไปอย่างนี้นะครับสมมติว่าอันนี้เป็นเส้น Trend line นะครับ เห็นไหมครับ เราก็จะมองเป็นว่า อันนี้เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับผม เมื่อกราฟ ลงมา test นะครับ สมมติว่าอันนี้2จุดแล้วนะครับเราตีจุด1มาหาจุด2นะครับเมื่อถึงจุดที่3เราก็มองว่า กราฟมีโอกาสที่จะลงมา test แล้วก็ ปรับตัวขึ้นไปตามแนวโน้มนะครับผมอันนี้คือหลักการเนาะ โอเค ขอลบก่อนนะครับ อันนี้ทีนี้สลับกันนะครับสมมติว่าเป็น อันนี้สมมติว่าเป็นกราฟนะครับ แล้วก็จะตีจากจุดยอดที่1นะครับผมไปหาจุดยอดที่2นะครับ อันนี้คือจุดสูงสุดนะครับ ตอนตีขึ้นเราตีจุดต่ำสุดนะครับผม เราก็จะตีมาอย่างนี้นะครับ อันนี้เส้น Trend line นะครับ เห็นนะครับ เราก็จะพิจารณาเหมือนกันนะครับ ก็จะมี2จุดนะครับที่เราตีไป เมื่อกราฟ มาถึง จุดนี้นะครับผมจุดที่3นะครับ เราก็จะมองว่า ราคา มีโอกาสกลับตัว เป็นเทรนขาลงตามแนวโน้ม นะครับผม ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวขอลบก่อนครับ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับผมเป็น sideway นะครับ อันนี้สมมุติว่าเป็นกราฟนะครับผม เราก็จะตีเหมือนเดิมนะครับผม ตีเส้นเหมือนเดิม ปั๊บ เห็นไหมครับ ตีจากจุดที่1ไปหาจุดที่2มันก็จะได้เส้นตรงนะครับหรือว่าจะมองด้านล่างก็ได้ครับจากจุดที่1ไปหาจุดที่2นะครับ เมื่อราคามาถึง จุดที่3นะครับหรือว่าอาจจะไม่เป็น3นะครับอาจจะเป็น4 5 6ก็ได้นะครับผม เรามองว่า กราฟราคาน่า จะกลับตัวลงมานะครับผมหรือว่า พอราคาลงมาถึงนี่แล้วกราฟราคา มีโอกาสกลับตัวขึ้นไป นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกราฟจริงกันครับผม อันนี้คือกราฟ EU นะครับ กราฟของจริงก็จะ ไม่เป๊ะเหมือนทฤษฎีนะครับผม ผมถึงบอกว่าการมองของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะครับแล้วก็การฝึกฝนนะครับผม มันก็เลยทำให้การตี Trend line แตกต่างออกไปหลายรูปแบบนะครับผม โอเคเดี๋ยวหาชัดเจนก่อนชัดๆนะครับ เป็นตรงนี้นะครับ ทฤษฎีบอกว่าให้ลากจุดที่1ไปหาจุดที่2นะครับผม ผมก็จะลากเลยครับ เห็นไหมครับอันนี้จุดที่1อันนี้จุดที่2แล้วทีนี้เมื่อเราจะเข้าเทรดด้วยเส้น Trend line นะครับ เราก็จะมองว่าเมื่อกราฟราคาลงมา test นะครับผมก็คือจุดนี้อาจจะ มีขาดขาดเกินเกินบ้างนะครับผม แล้วมีสัญญาณ ให้เรา buy นะครับเราก็จะเปิดออเดอร์ buy follow trend ขึ้นไปนะครับเห็นไหมครับ กราฟก็จะวิ่งขึ้นไปนะครับตามทฤษฎีนะครับผม หรืออีกอย่างบางคน ก็จะตีเป็น2เส้นนะครับผม เพื่ออะไร เพื่อทำเป็นกรอบนะครับ ส่วนมากกราฟราคาก็จะวิ่งอยู่ในกรอบนะครับผมเห็นไหมครับ พอมันวิ่งมันก็จะวิ่งอยู่ในกรอบ นะครับผม ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวอีกสักตัวอย่างนะครับ อันนี้จุดต่ำสุด อาจจะไม่มองตรงนี้ผมอาจจะมองจากตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับก็จะประมาณนี้บางคนอาจจะตีไส้เลยหรือบางคนอาจจะตีตรงเนื้ออันนี้แล้วแต่นะครับแล้วแต่มุมมองจริงๆนะครับผม ก็จะประมาณนี้เห็นไหมครับเวลามันวิ่งก็จะวิ่งอยู่ในกรอบจุดที่1จุดที่2พอมาจุดที่3มีโอกาส กลับตัวขึ้นไปตามเทรนเห็นไหมครับ ก็จะประมาณนี้หรือบางคนอาจจะเทรดเวลาหลุดกรอบนะครับ ราคาน่าจะกลับทิศ น่าจะเปลี่ยนเทรนอะไรก็ว่าไปนะครับผม อันนี้คือวิธีการตี Trend line นะครับ แนวโน้มขาลงบ้างนะครับผม ครับ นี้จุดที่1นะครับอันนี้จุดที่2นะครับ พอกราฟราคา กลับมา test ที่เส้น trend line ก็เสมือนเส้นแนวรับแนวต้านนะครับผม แล้วมีสัญญาณให้เรา เข้าออเดอร์เราก็จะเปิดนะครับผมสมมติว่าตอนนี้ผมมีสัญญาณ sell เข้ามาผมก็จะเปิดออเดอร์ sell นะครับ ก็จะเก็บกำไรไป100-200 จุดนะครับผม จะประมาณนี้นะครับ ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับอยู่ที่เราฝึกฝนแล้วก็ การ มองนะครับมุมมองของแต่ละคนนะครับผม นะอันนี้ผมก็จะมองว่าเป็นเทรนขาขึ้นนะครับ อันนี้ผมก็จะมองว่าเป็นเทรนขาลงนะครับ ขอให้2จุดขึ้นไปนะครับผม จุดที่1จุดที่2นะครับ บางคนอาจจะใช้ trend line ในการเทรดอย่างเดียวก็มีนะครับ หรือว่าอาจจะใช้ สัญญาณ ตัวอื่นเข้ามาเสริมนะครับในการเปิดออเดอร์ก็มีนะครับผม เห็นไหมครับ มันก็จะวิ่งอยู่ในกรอบนะครับผม บางที sideway อาจจะไม่ชัดนะครับ อาจจะไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับ มันบางทีก็จะมีขาดๆเกินๆบ้างนะครับผมอย่าไปซีเรียสนะครับ เพราะว่ากราฟจริงมันไม่เหมือนทฤษฎีเป๊ะๆนะครับ เพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าอยู่ที่เราฝึกฝนนะครับผม ถ้าเรามองภาพออกนะครับ มันก็จะง่ายในการที่ เราจะเปิดออเดอร์ทำกำไรนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับ สมมุติว่าตรงนี้ อาจจะข้างล่างนี้เลยก็ได้ เห็นไหมครับ นี่แหละครับก็จะประมาณนี้นะครับผม วิธีการตีเส้น Trend line นะครับ แล้วก็ใช้เส้น Trend line ในการ ทำกำไร นะครับผม โอ้เยอะแยะเลยครับนี่ปัจจุบันนะครับ มันอาจจะมีขาดขาดกันเกินนะครับ บางทีเราก็อย่าไปเป๊ะเป๊ะ ซะทีเดียวนะครับผมอาจจะมีหลุดบ้างเกินบ้างขาดบ้างอะไรนะครับผม เพราะว่ากราฟราคาในตลาดจริงนะครับ เห็นไหมครับ ปัจจุบันก็ ตอนนี้เป็นคู่ EU ใน time frame 1 ชั่วโมงนะครับ เทรนเป็นเทรนขาขึ้นนะครับ จุดที่ 1 จุดที่ 2 จุดที่ 3 นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ราคาลงมาทดสอบแล้วนะครับ ทะลุไม่ได้ ผมก็จะมองว่าราคา น่าจะกลับตัวขึ้นมา ตรงนี้ นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เราใช้วิเคราะห์นะครับ ใช้คาดการณ์กราฟราคานะครับว่า เป็น เทรนหรือเปล่า เป็นเทรนอะไรนะครับ หรือว่าเป็น sideway นะครับ ดูจุดแนวรับแนวต้านนะครับ อันนี้ก็จะเปรียบเหมือนจุดแนวรับนะครับ ถ้ามันทะลุไม่ได้ที่ผมบอกนะครับ เราก็จะมองว่ากราฟราคาน่าจะขึ้นไปต่อนะครับ นี่แหละครับก็จะประมาณนี้นะครับ หลักการ ง่ายๆนะครับ แต่ว่าเราต้องฝึกฝนนะครับสำหรับการตีเส้น Trend line นะครับผม ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ อยู่ที่มุมมองนะครับ อย่างน้อยๆตียอด ให้มี 2 จุดนะครับ หรือว่า 2 ยอดนะครับ ก็จะเป็นตีเส้น Trend line นะครับ หลักการก็มีแค่นี้นะครับผม คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ สำหรับเพื่อนๆ ที่กำลัง เรียนรู้นะครับ ฝึกเทรด Forex นะครับสำหรับผมก็ฝึกเหมือนกันนะครับผม มีอะไรก็จะนำมาแชร์นะครับ คลิปนี้ ก็จะประมาณนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้ผมทำคลิปใหม่ๆออกมานะครับผม แล้วเราพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ